โอ้โหพี่น้องนะ ดูฮะ ตัวเงินตัวทองมันผสมพันธุ์กันฮะ ใครเคยเห็นบ้าง ดูโอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลย เนี่ย ดูเนี่ยดูกอดกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ยามเช้าน้าเล็กพามาชมธรรมชาตินะ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ตัวเงินตัวทองกำลังพลอดรักกันฮะเนอะนะ มันกำลังผสมพันธุ์กัน มีหลายตัวนั่นนะอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามัน มี แบบพฤติกรรมของการพลอดรักกันยังไงหรือว่าการผสมพันธุ์กันยังไง นั่นนะ เดี๋ยวไปดูฮะ มาตื่นมาแต่เช้าโชคดีเลยฮะ เจอตัวเงินตัวทองนะ กำลังพลอดรักกันนะ เนี่ยธรรมชาตินะที่เราหาดูกันได้ยากนะ ดูมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันในน้ำ เนี่ยธรรมชาติของสัตว์นะ มันก็รักกันเหมือนกัน อ้าวมี3ตัวเนี่ย มีมือที่3มา อยากจะแจมด้วยแม่ เราก็นึกว่ามี2ตัว นี่เอา มา ดูว่าใครจะเจ๋งกว่าใคร ดู เอามา นี่ มันมีมือที่3นั่นแน่โอ้โห เอากันใหญ่ฮะนะ นี่เอา แจมบ้างแจมบ้าง ไม่ธรรมดาฮะวันนี้ ไม่ใช่แค่ เป็น ตัวต่อตัวมันมี3ตัวแล้วฮะมัน จะเรียกว่ายังไงนะ รักสามเศร้าหรือเปล่า ดูกันจะๆเลยฮะเนี่ยมันหันหน้ากอดกันเลยนะเนี่ยนะ ตัวที่สามขอแจม แจมหน่อย ตัวที่สามก็อยากจะแจมมั่งนะอ้าวนี่ โชคดีฮะมันไม่กัดกันนะเนี่ยมันยังรักกันนะเนี่ย อ้าว มันมีมาเพิ่มอีกนะเนี่ย มาวนเวียนมาอีกตัวหนึ่ง ว้า ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มีสามไม่พอยังจะมีสี่อีกเหรอ เนี่ยนี่ก็สามแล้ว ตัวที่สี่ก็คือ ต้อง observe ฮะนะ แหม สงสัยมีตัวเมียตัวเดียว อ้าวยอมจากไปฮะ ไม่อยากจะเป็นมือที่สี่ ก็ปล่อยให้เป็นรักสามเศร้าไป อ่ะเอา ยังมีตัวที่ห้ามาอีก <laughs> ไม่ธรรมดาเลยฮะเนี่ย นี่ มันเกิดอะไรขึ้นนะ นู่นฮะ มีเยอะเลยฮะวันนี้ ครับผมสำหรับวันนี้ <laughs> น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้พอ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ